สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูขนมค่ะ ก็คือข้าวเม่าทอดค่ะ ข้าวเม่าทอดที่ข้างในนะคะ ใช้เป็นกล้วยไข่ค่ะ มีความอร่อยค่ะ มีความเป็นขนมโบราณนะคะ มักจะขายคู่กับกล้วยแขกนะคะ หรือว่ากล้วยทอดค่ะ วันนี้ทำง่ายไม่ยากค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำและวัตถุดิบกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยค่ะ ก็คือกล้วยไข่ที่ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ วัตถุดิบในส่วนที่หนึ่งนะคะ ก็มีมะพร้าวขูด มีข้าวเม่า มีน้ำกะทิ มีเกลือค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลมะพร้าวค่ะ นี่ก็คือส่วนที่หนึ่ง และเรามาดูส่วนที่สองกันค่ะ ก็จะมีเป็นกะทิใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ หนึ่งกล่อง ส่วนที่หนึ่งใช้ไปแล้ว หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ส่วนที่สองใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้า แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า แล้วก็เกลือ แล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ ก็คือมีส่วนที่หนึ่งแล้วก็มีส่วนที่สองมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะให้เราเตรียมภาชนะ ใส่แป้งลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่า ใส่เกลือ แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ ใช้แค่หนึ่งฟองค่ะ จากนั้นน้ำกะทิ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ใส่ลงไปค่ะ และทำการคลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะเพื่อนๆ ส่วนผสมและวัตถุดิบทุกอย่างนะคะ อย่างละเอียดเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้ค่ะ ส่วนขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็จะทำการคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน เพื่อนๆก็ดูขั้นตอนนี้กันไปก่อนค่ะ เสร็จแล้วมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ให้เราตั้งกระทะ ใส่หัวกะทิในปริมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าว ใส่เกลือค่ะ จากนั้นก็ติดแก๊สค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ คนไปจนกว่าเกลือละลาย แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวละลายค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือเราจะทำที่ห่อกล้วยไข่นะคะ ขั้นตอนเมื่อกี้ทำแป้งสำหรับชุบก่อนทอด แต่ขั้นตอนนี้ทำเป็น อ่า เขาเรียกมะพร้าวกับข้าวเม่านะคะ คั่วๆกัน แล้วเราจะนำมาห่อที่กล้วยไข่ค่ะ ตอนนี้น้ำตาลมะพร้าวก็ละลายแล้วค่ะ จากนั้นใส่มะพร้าวขูดลงไปค่ะ ก็ทำการนะคะ คลุกเคล้าผัดไปสักแป๊บหนึ่งค่ะ ก็ตรงนี้ก็จะใช้เป็นไฟอ่อนนะคะ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนของการใส่ข้าวเม่าลงไปค่ะ ข้าวเม่าก็จะมีสองแบบนะคะ มันจะมีสีขาวแล้วก็สีเขียว แต่วันนี้เราได้เป็นแบบสีเขียวมาค่ะ ขั้นตอนตรงนี้ก็ใจเย็นๆนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ ผัดไปเรื่อยจนกว่าเขาจะแห้งค่ะ มาถึงตอนนี้นะคะ เวลานี้ก็รู้สึกว่าเขาจะเริ่มได้แล้วค่ะ ก็จะมีความแห้งมีความเหนียวนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดแก๊สและรอพักให้เย็นค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ให้เราเตรียมถุงแกงนะคะ ตัดถุงแกงให้เรียบร้อยเป็นแผ่นนะคะ แผ่นสี่เหลี่ยม จากนั้นค่ะ ที่เราผัดไว้เมื่อกี้นี้ กวนไว้เมื่อกี้ค่ะ ใส่ลงไปที่ถุงพลาสติกค่ะ ตักวางลงไป จากนั้นก็พับถุงพลาสติกเข้ามา และทำมือกดๆให้เขาเป็นบางๆนะคะ กดให้เขาแบนให้เขาเป็นบางๆ ไม่ใช้มือก็ได้ค่ะ จะใช้เป็น อ่า ที่กดขนมปังก็ได้ หรือว่าจะใช้สากก็ได้ค่ะ จากนั้นก็เปิดพลาสติกลงมา นำกล้วยไข่มาวางไว้ค่ะ และทำการห่อค่ะ ตรงนี้ก็ทำตามเราเลยนะคะ ค่อยๆห่อ ค่อยๆม้วนไปค่ะ ให้เขารอบที่กล้วยไข่ ตรงหัวและตรงท้ายเราก็จะทำการปิดเขาด้วยค่ะ ปิดกล้วยไข่ให้มิดชิดเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตรงหัวแล้วก็ตรงท้ายนะคะ กดเขาให้มิดชิดค่ะ เสร็จแล้วก็ได้แล้วนะคะ หนึ่งอันค่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้เพื่อนๆดูอีกสักสองอันค่ะเดี๋ยวเราก็จะทำให้เสร็จให้ครบเลยค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็นำที่เราห่อข้าวเม่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นำมาชุบแป้ง จากนั้นก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป น้ำมันร้อนนะคะ ใส่ข้าวเม่าของเราลงไปทอดเลยค่ะ ขั้นตอนตรงนี้ก็จะใช้ไฟอ่อนค่อนไปทางกลางนะคะ ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆค่ะ ก็ให้เราสังเกตเอานะคะว่าอีกด้านหนึ่งเขาเริ่มได้แล้ว สีเขาสวยแล้ว เราก็ค่อยๆกลับเขาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทอดไปเรื่อยๆนะคะ เป็นล็อตๆ เป็นล็อตๆไปค่ะ จนกว่าข้าวเม่าที่เราทำไว้จะหมดค่ะ ถ้าเราจะทอดในล็อตต่อไปนะคะ เราก็ต้องใช้กระชอนนะคะ ตักแป้งนะคะ ออกให้หมด จากนั้นเราก็ทอดในล็อตต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทอดต่อไปจนหมด ตอนนี้เราก็ทอดข้าวเม่าเราก็ล็อตสุดท้ายแล้วค่ะ ด้านไหนสีสันสวยแล้วจากนั้นก็ทำการเอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันนะคะ ส่วนแป้งเศษนะคะก็ตักออกให้หมด และขั้นตอนนี้ค่ะ ก็มาถึงขั้นตอนของการที่เราจะทำแป้งให้เป็นฟูๆนะคะ โรยตรงหน้าข้าวเม่า จากนั้นก็ทำการค่ะ โรยแป้งที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะคะ ที่เราชุบเนี่ยแหละค่ะ โรยลงไป แต่ในการโรยนะคะ ต้องโรยสูงๆค่ะ เพื่อที่จะได้เป็นฟองที่ละเอียด เวลาวางทับบนข้าวเม่านะคะ จะได้สวยน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะเสร็จแล้วเราก็จะทำการนะคะ ใช้ตะหลิวกลับไปกลับมาค่ะ เพื่อให้สุกเท่ากัน เสร็จแล้วเราก็ใช้กระชอนตักขึ้นมาค่ะ ก็เอาสีประมาณเท่านี้ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็ไปจัดเสิร์ฟกันดีกว่าค่ะ ในการจัดเสิร์ฟค่ะ เราก็จะเรียงข้าวเม่านะคะ เป็นสามลูก เหมือนอย่างที่เราไปซื้อเขานะคะ เขาก็จะขายเราเนี่ยสามลูก เราก็จะเรียงก่อนที่จะรับประทานเรียงไว้เลยค่ะ สามลูก จากนั้นค่ะ เศษแป้งนะคะ ที่เราทอดไว้โรยตกแต่งให้สวยงามค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูข้าวเม่าทอดค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ เมนูข้าวเม่าทอดที่ช่องอร่อยแบบบ้านๆนำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชม หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้อร่อยแบบบ้านๆไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ